สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเย็บยางยืดเส้นกลมนะคะเอาไว้สำหรับตกแต่งค่ะ ลงบนระบายปลายแขนเสื้อกับตีนผีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สามารถใช้กับจักร Bernina ได้ทุกรุ่น ตัวความกว้างของตัวลายที่จะใช้กับตีนผีตัวนี้ค่ะ ก็เหมาะสำหรับความกว้างประมาณ ห้าจุดห้า มิล พื้นตีนผีจะสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ เอาไว้สำหรับล็อกเชือกไม่ให้เกินตำแหน่งของลายที่เราจะเย็บ สำหรับลายที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเบอร์ สิบห้า ค่ะ ความกว้างนะคะของลายที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะใช้อยู่ราวๆประมาณ สามจุดห้า นะคะ ความถี่ห่างที่เราจะใช้กันในวันนี้เราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะสำหรับท่านไหนที่ใช้จากระบบ mechanic แล้วไม่ได้มีลายสำหรับเย็บยางยืดโดยเฉพาะ เราก็จะใช้เป็นตัวลายซิกแซกนะคะ ในการเย็บแทนก็ได้ ความถี่ห่างและความกว้างค่ะ เราจะปรับตามขนาดของยางยืดที่เราใช้งาน เราจะเริ่มกันจากด้านหน้าตีนผีนะคะ รูตรงนี้สังเกตว่าจะเป็นแนวตัดทำให้เราสอดเชือกหรือสอดยางยืดเข้าไปได้ง่าย ขีดที่ตัวตีนผีตรงนี้นะคะ จะเป็นขีดที่เอาไว้สำหรับวางแนวเชือกนะคะ ไม่ให้เกินไปจากตำแหน่งที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าเกินออกไปอะค่ะ ลายที่เราใช้ในการเย็บอาจจะไม่คุมเชือก รอยมาร์คสามเหลี่ยมที่ตรงกลางตีนผีค่ะ ตัวนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากเลยนะคะ รอยมาร์คตัวนี้จะช่วยให้เราเย็บตามรอยเส้นที่ขีดเอาไว้แล้วตรงมากขึ้น จะพามาดูด้านหลังตีนผีค่ะ จะเห็นเลยว่าตัวพื้นตีนผีอะค่ะ มันจะมีความสูงต่ำไม่เท่ากัน ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างของตัวตีนผีตรงนี้จะเป็นแนวสำหรับกั้นเชือก ไม่ให้หลุดออกไปจากตำแหน่งของลายที่เราเลือกเอาไว้ รูตรงนี้ก็จะเอาไว้สำหรับล็อกเชือก ไม่ให้ขยับ เชือกหรือยางยืดที่เราจะใช้กับตัวตีนผีตัวนี้จะมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิล ก่อนเริ่มต้นเย็บนะคะ ไม่ว่าจะเย็บงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราจะต้องทำการจัดระเบียบด้ายนะคะ เอาด้ายบนลงไปด้านใต้ตีนผีให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นทำการใส่ตีนผีเข้าไปกับตัวเครื่อง เราจะเอายางยืดค่ะสอดเข้าไปในรู สังเกตว่าด้วยความที่ตัวรูอะค่ะ มันเป็นพื้นตัดเอียงเวลาเราสอดยางยืดเข้าไปเนี่ยมันจะสไลด์เข้าไปแล้วก็ผ่านได้ง่าย เราจะใส่ยางยืดเข้าไปให้อยู่ด้านหลังตีนผีประมาณ สอง เซนนะคะ ยกตีนผีลงเพื่อล็อกยางยืดไว้ก่อน ให้ทำการขีดเส้นเอาไว้ก่อน ตอนขีดเราจะขีดทางผ้าด้านผิดนะคะ สอดผ้าเข้าไปด้านใต้ตีนผี ด้านหลังของตัวผ้าค่ะ เราจะวางเลยอะค่ะ ไปทางด้านหลังของตัวตีนผีสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน ยกตีนผีลง คราวนี้ตอนที่เราเย็บอะค่ะ เราจะมองยางยืดให้ตรงกับรอยเส้นที่เราขีดเอาไว้ เพราะฉะนั้นจุดมาร์กตรงนี้จะช่วยในการมองลายที่เราจะใช้ในการเย็บวันนี้นะคะ ปุ๊กจะเลือกเป็นลายสำหรับเย็บยางยืดโดยเฉพาะค่ะ ก็จะเป็นลายที่ สิบห้า ความถี่ห่างที่ใช้อะค่ะ เราก็ปรับให้ขนาดอะค่ะ มันพอเหมาะกับตัวยางยืดที่เราใช้ เทคนิคในการเย็บนะคะ วันนี้ปุ๊กก็ใช้จักรเป็นตัวจักร Bernina สี่สามห้า แล้วก็ปุ๊กทำการใส่ตัวที่ดันเข่าเสริมเข้าไป เพราะว่าปุ๊กจะได้มีมือเอามืออีกมือนึงอะค่ะ ไปช่วยในการดึงยางยืดด้านหลัง ในกรณีที่ปุ๊กเย็บไม่ตรง ปุ๊กจะใช้ที่ดันเข่าอะค่ะ ในการช่วยขยับ ตีนผีแทนการยกด้วยมือ ตอนเย็บเราจะดึงยางยืดนะคะ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าพร้อมๆกัน คิดง่ายๆว่าถ้าเราดึงยางยืดมากตัวเวลาที่มันย่นเข้าหากันมันจะค่อนข้างย่นมาก ถ้าเราดึงน้อยมันก็จะไม่ค่อยย่นเข้าหากัน ตอนดึงนะคะ ตอนจบชิ้นงานเราจะดึงออกทางด้านหลังของตัวตีนผีนะคะ เพื่อให้ยางยืดมันดึงผ่านรูไปเลยไม่ติด เดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อน ก็จะมีความแบบย่นนิดนึง จะเป็นด้านหน้าค่ะที่เราเย็บไปสังเกตว่าตัวยางยืดอะค่ะมันจะพาให้ผ้าย่นแล้วก็สม่ำเสมอสวยเอาไว้เย็บตกแต่งนะคะ ปลายแขนเสื้อระบายชายเสื้อหรือเย็บเป็นยางสม็อกด้านหลัง ในกรณีที่เราใช้ผ้าที่ค่อนข้างมีเนื้อหรือผ้าแคนวาสอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ยางเส้นเล็กได้ เราก็เปลี่ยนมาเป็นยางยืดเส้นกลม อย่าลืมว่าตัวขนาดของยางยืดอะค่ะ เราจะใช้ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ไม่เกิน สอง มิลนะคะ ปุ๊กก็อยากจะแนะนำว่าตัวตีนผีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยไม่ได้มีดีแค่เย็บยางยืดเส้นกลมนะคะ จริงๆทำได้อีกหลายแบบเลยปุ๊กอยากให้ติดตามคลิปวิดีโอดีๆอะค่ะ ที่เราทำการโพสต์ตามช่องทางต่างๆนะคะ ถ้าท่านไหนเห็นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆจากปุ๊กได้อีกนะคะ
Bernina, made to create.